เจ๊นิวอยู่ร้านไหม
อยู่ข้างในค่ะ
นิว
ชมพู่ เธอกลับมาจากต่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่ฉันกลับก่อนกำหนดเพราะฉันต้องกลับมาตามหนี้
ก็ช่วงนี้มันขายของไม่ดีอ่ะ
ฉันจะไม่ฟังข้ออ้างอะไรของเธออีกแล้ว ฉันให้เวลาเธออีกแค่หนึ่งเดือน ถ้าไม่ได้ร้านนี้จะต้องเป็นของฉัน
ฉันจะต้องให้สองแม่ลูกนั้นมาเรียกคะแนนความสงสารให้มากกว่านี้ ฉันจะได้มีเงินไปใช้หนี้ พี่พรมิทีนตามเจเข้าไปในร้านหน่อย
ครับเจ๊
ทุกคนคะ วันนี้ที่เจมาไลฟ์เจมีข่าวร้ายจะมาแจ้งค่ะ ตอนนี้พี่พรป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ ไอสิ พี่พรโอเคไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ เจ๊ก็ช่วยค่ารักษาหมดไปหลายแสนแล้วค่ะ น้องมิทีนเขาก็ไม่อยากจะรบกวนเจ๊ค่ะ เขาก็เลยจะมาไลฟ์ขายของหาเงินค่ารักษาให้คุณแม่นะคะ
ตัวนี้เพียวดิก้าดากอนบัตช่วยเรื่องลดรอยสิวครับผมอุดหนุนช่วยผมกับแม่ด้วยนะครับ
โห คนกดสั่งมาเยอะเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ทุกคน พี่พรจะได้มีเงินไปรักษา จะได้มีเงิน จะได้อยู่กับพวกเรานานๆนะคะ
เดี๋ยวเย็นนี้ว่างไหมครับว่าจะชวนไปเล่นที่ริมน้ำโขง
ได้จ้า
อิ๋วรู้ไหมทำไมเราชอบชวนอิ๋วมานั่งเล่นที่แม่น้ำโขง
ทำไมล่ะ
เพราะแววตาอิ๋วสวยเหมือนแม่น้ำโขงไง
คบกันมาสามปีแล้ว เธอก็ชมเราตลอดเลยนะ
ก็เธอน่ารักดี
เรากลับกันเถอะ อยู่ต้องไปช่วยงานพ่อกับแม่
อิ๋วเราจบม หกแล้วป้ากับม้าจะให้เราไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
งั้นเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้วสินะ
แต่เราไม่ไปหรอกเราจะเรียนที่นี่กับเธอ
เธอไปเถอะนะ เพื่ออนาคตของเธอ พ่อ พ่อเหนื่อยไหมจ๊ะ อิ๋วเห็นพ่อกับแม่กรีดยางกลางคืนไม่ได้นอน กลางวันก็ทำงานต่ออีก
เหนื่อยก็ต้องสู้ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินที่ไหนส่งอิ๋วเรียน
อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนพ่อกับแม่
จบม หก อิ๋วจะไปหางานทำ อิ๋วไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อย
ไม่เป็นไรลูก มีหน้าที่เรียนอิ๋วก็เรียนเลย
อิ๋วตัดสินใจแล้ว บ้านเราจน อิ๋วคงไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นเขาหรอก
ยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่เรียนต่อละลูก เสียดายอนาคต
อิ๋วอยากแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ
เด็กคนนี้มีแววตามุ่งมั่น อ่าอ่าเอาเป็นว่าเจรับเข้าทำงาน
ขอบคุณค่ะเจ๊ อิ๋วจะตั้งใจทำงานค่ะ
พอลล่าพอลล่า มาพาน้องไปทำงานด้วย มีอะไรก็บอกน้องนะ
ค่ะเจ๊
เจ๊สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มะเหมี่ยวทำไมไม่ใส่เสื้อพนักงาน
มันอึดอัดค่ะ หนูไม่ชอบไปทำงานก่อนนะคะ
มะเหมี่ยวจะซื้อกระเป๋าใหม่เหรอสวยจัง
ใช่ก็ไม่แพงหรอกนะแค่สองสามแบงค์เทา
หู
เธอก็ซื้อใช้บ้างสิใช้แต่กระเป๋าผ้าเก่าๆอยู่นั่นแหละอันนี้ก็แว่นตาที่ฉันซื้อมาใหม่
หูยสวยจัง
จับเบาๆนะของแพงนะนั่น
มะเหมี่ยวตอนเที่ยงเรากินส้มตำกัน
ไม่เธอไปกินเลยฉันจะไปกินชาบู
หูชาบูมื้อเที่ยงเนี่ยนะ
เอากันแดดด้วย
โหเธอจะซื้อหมดนั่นเลยเหรอ
ใช่ทำไมหรอ
แพงนะ
หมดนี่ก็แค่พันกว่าบาทแพงตรงไหนนี่กันแดดอีฟเธอลองซื้อไปใช้ดูสิใช้ดีนะของแบรนด์อีฟใช้ดีทุกตัวเลย
ฉันไม่มีเงินหรอกอย่างฉันก็ครีมซองเท่านั้นแหละ
ชมพู่ดูนี่ฉันสั่งแว่นตามาใหม่สวยไหม
สวยจังแต่แว่นตาเธอก็มีตั้งหลายอันแล้วนี่
ก็มีหลายๆอันนี้แหละจะได้แมทได้หลายๆชุด
เงินเดือนก็เท่ากันทำไมมันมีเงินซื้อของแพงๆได้ ป้าเหมียวป้ากลับบ้านป้าถึงเวลาแล้ว
เออเธอกลับก่อนเลยพอดีฉันปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้า
เจ๊คะหนูขอเบิกเงินหน่อยค่ะ
ของวีคนี้เธอเบิกหมดแล้วยายมะเหมี่ยว
หนูขอเบิกของบิ๊กหน้าก็ได้ค่ะเจ๊วันนี้หนูไม่มีเงินกินข้าวเลย
เธอก็อย่าใช้เงินเกินตัวสิดูซิกระเป๋าแว่นตาซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เจ๊จะด่าหนูอะไรก็ด่าเลยค่ะแต่ว่าให้หนูเบิกก่อนนะคะพันหนึ่งก็ได้ค่ะหนูจะไปซื้อข้าว
อืม อ่ะ
เช็ดให้สะอาดเลยนะ วันหนึ่งอ่ะมาเช็ดสักสองสามรอบ อย่าให้มันมีรอยมือลูกค้า
ได้ครับ
มิทีนเจ๊บอกว่ากวาดพื้นเสร็จให้ดันฝุ่นด้วยฝุ่นมันเยอะ
ครับเจ๊
พื้นอ่ะถูวันละสี่ห้ารอบไปเลยนะ ถ้าพื้นไม่สะอาดลูกค้าก็จะไม่อยากเข้า
ครับเจ๊
กันแดดราชิทำไมเหลือหลอดเดียว มิทีนเจ๊บอกว่าของในร้านต้องหมั่นเติมอย่าให้ขาด
ถูบ้านเสร็จผมจะไปไล่เติมอยู่ครับ
รีบเลยกันแดดราชิเนี่ยเหลือหลอดเดียว ช่วงนี้อากาศร้อนขายดี ตายแล้ว เจ๊บอกว่าของทุกชิ้นห้ามมีฝุ่น
ครับครับ
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ด ชั้นทุกชั้นของทุกชิ้น มิทีนเมื่อวานเธอลืมล้างจานหรือเปล่า
ผมลืมครับผมล้างห้องน้ำแล้วผมก็กลับเลยครับ
วันนี้ห้ามลืมนะ
ฮัลโหลว่าอย่างไรอีเมีย
แอบอู้งานมาคุยกับใคร
อีเมียว่าสบายบ่เป็นหยังไรบ่จ้างสามร้อยให้เพื่อนพาไปหาหมอเด้อผมมีเงินอยู่สองร้อยเดี๋ยวผมส่งให้เด้อไม่อยู่ดอกแม่หยุดแล้วบ่มีเงินใส่ เรียนงานตัวเหรอครับเรียนงานมาปีนึงแล้วยังบ่ได้เมียบ้านไปหาเมียเลยเพิ่นบ่มีวันหยุดให้เลยอยู่คนเดียวดูแลเจ้าของให้ดีๆเด้อผมกินฮอดเมียเด้อครับ เจ๊ครับ เลิกงานผมกลับก่อนนะครับ
มิทีนเดี๋ยว อ่ะ เจ๊ให้
เจ๊ สี่พันค่าอะไรครับ
เจ๊ให้ กลับบ้านพาแม่ไปหาหมอนะ
เจ๊ผมหยุดงานแล้วครับ
ใช่จ้ะ พาแม่ไปหาหมอแล้วก็อยู่กับแม่สักสองสามวันก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาทำงานก็ได้
ขอบคุณมากครับเจ๊
มิลีนเทอมนี้ได้เกรดสี่ภาษาอังกฤษอีกแล้วเหรอ
ใช่สิ ก็เราเรียนกับแอปไฟวันทอทุกวันเลย
แล้วภาษาอังกฤษมันจะช่วยอะไรได้
ได้สิ ถ้าเราพูดอังกฤษได้เราจะ
Where is bus station? Oh, oh my God. Oh, hello.
Excuse me, do you know where the bus station is?
เออ bus B U S bus is twelve เหรอ
Don't worry, I can help you. It's that way.
Thank you. Lovely.
Look, thank you, lovely, bye.
โอ้หลานป้าเท่สุดๆ
Hi everyone. Today we are going to show you our favorite snack in Thailand.
This is mango sticky rice.
เอ้ามิลินกลายเป็นบล็อกเกอร์ดังเฉยเลย
Excuse me, how much it is?
อ๋ออ๋อฮัลโหลเอ่อ twenty บาทมั้ง
ป้าโน้ตเขางงแล้วอ่ะ ใครก็ได้ช่วยแปลหน่อย
This one is twenty-five baht. You can also buy three for seventy baht.
Oh, wow. Your English is excellent.
Thank you. I learned it from the five one Talk app.
โอ้โห หลานป้าเก่งเกิน นี่เรียนจากแอปจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะป้าหนูเรียนทุกวันเลยสนุกมาก
โห มิลินใช้ภาษาอังกฤษได้หลายอย่างเลย
งั้นเราขอลองเรียนด้วยคนนะ ได้เลย แอปนี้ดาวน์โหลดฟรี แล้วก็ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ
มา ใครจะเรียนก็มานั่งกับป้าเลย
Colorful toys.
It's a yellow car. Which one's a yellow car? Good job. Which one's a... It's a green car. A green car. There you have it.
Yay. I see another one now. Try again because I think.
Let's try again. Let's try again.
It's a green monster. Yay!
เยี่ยมมาก เก่งมาก
เรียนภาษาอังกฤษกับ ไฟว์ วัน Talk ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูต่างชาติใจดี บทเรียนสนุก มีเกมแทรกระหว่างเรียน เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านการพูดจริง ฟังจริงใช้จริง ดาวน์โหลดฟรี ทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้
ไปลงไปทำงานมื้อแลงเลยแม่จะมาหับเด้อ
เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ว่าแต่เมื่อกี้ใครมาส่งเธอหรอ
แม่ผมครับ วันนี้ผมจัดสวนเลยไหมครับ
ว่าแต่แม่เธอทำงานอะไรหรอ
กรีดยางอยู่บ้านครับ
แม่เธอสนใจมารับจ็อบทำงานบ้านที่บ้านเจ๊ไหม ป้าพรเป็นแม่ของมิตรทีนะคะ ตอนนี้ป้าพรกำลังตกงาน เจ๊นะก็เป็นคนใจบุญที่สงสารค่ะ เห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวก็เลยให้มาทำงานด้วยกัน นี่นะคะ ของขวัญที่ทุกคนส่งมาเจ๊จะให้ป้าพรทุกบาทเลย ถือว่าช่วยเหลือป้าพรด้วยกันนะคะ ได้ของขวัญเยอะมากเลย นี่แหละคนเราอะขี้สงสาร
โอ้โห เซรั่มลดฝ้าดรพงษ์น่าใช้จัง แต่ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
อะไรตก
พี่ทำเซรั่มตกค่ะเจ๊แตกเลย ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
แตก วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ จะทำยังไงถ้าพนักงานในร้านทำสินค้าตกแตก ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะหักเงินใช่ไหมคะ แต่สำหรับเจ๊ไม่ค่ะ เพราะว่าเจ๊เป็นคนขี้สงสาร ขวัญเอ้ยขวัญมานะพี่พร ใครที่อยากปลอบใจพี่พรนะคะ ก็ส่งของขวัญมาได้เลยนะคะ อันนี้ค่าแรงมิทีนสามร้อยห้าสิบ ส่วนของพี่พรอยู่หักที่ทำเซรั่มแตกนะคะ
ไหนบอกว่าเจ๊ไม่หักไงคะ
ไม่หักได้ยังไงของซื้อของขายที่จริงมันสามร้อยเก้าสิบเก้านะเจ๊ลดให้
เออแล้วเงินของขวัญที่เจ๊บอกว่าจะให้ล่ะคะ
มันจ่ายเดือนละครั้งน่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรวบรวมให้ทีเดียวละกัน
ค่ะ ไปมิทีนกลับบ้าน ชมพู่สวัสดีจ้าเป็นยังไงมั่งสบายดีไหม
โหพี่พรเปลี่ยนไปมากเลยได้สามีฝรั่งเหรอ
บ้าเหรอฉันได้งานใหม่ต่างหากล่ะ
โหพี่พรออกจากที่นี่ได้แค่ปีกว่าเอง
ก็แน่ละสิฉันทำงานแค่ปีเดียวตอนนี้ฉันมีรถยนต์แล้วนะ
โห
ปีนี้ฉันก็วางแผนจะซื้อบ้านใหม่ด้วย
ดีจังหนูยังขี่มอไซค์บ้านก็ยังต้องเช่าอยู่เลย
ก็ไม่หลังใหญ่หรอกก็แค่ประมาณหนึ่งไร่น่ะเอาไว้ให้หมาน้อยมันวิ่งเล่นกันที่ทำงานใหม่น่ะ งานไม่หนักไม่เหนื่อยเงินเดือนก็เยอะแถมสามเดือนได้โบนัสหนึ่งครั้งชีวิตพี่ถึงได้ดีขึ้นแบบนี้ไง ว่าแต่เธออะเงินเดือนเท่าไหร่แล้วล่ะเจ๊ขึ้นเงินเดือนให้ยัง
ยังได้หมื่นหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะพี่พร
ฉันจะบอกอะไรให้นะทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวยไปก่อนนะจ๊ะ
ชมพู่วันนี้เงินเดือนออกมาเอา
ขอบคุณค่ะ เออเจ๊คะ
อะไร
หนูก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วเจ๊ไม่ขึ้นเงินเดือนให้หนูหน่อยเหรอคะ
อะไรนะ ขึ้นเงินเดือน เธอคิดว่าเธอทำงานอะไร
เออ หนูเป็นพนักงานเติมของค่ะ
ใช่ ก็แค่พนักงานเติมของ เธออยากจะได้เงินเดือนสองหมื่นหรือไง
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
งั้นแล้วเธออยากได้เท่าไหร่ล่ะ
สักหมื่นสองหมื่นสามก็ได้ค่ะเจ๊พอได้จ่ายค่าห้องแล้วเหลือเก็บนิดหน่อย
หมื่นสองหมื่นสามหรอ งั้นเธอก็ลาออกไปหางานอื่นทำซะนะ เพราะว่าที่เนี่ยให้ได้แค่หมื่นเดียว แค่ทำงานเติมของในห้องแอร์ ไม่ได้ใช้สมองอะไรมากมาย แค่หมื่นเดียวก็เยอะมากพอละ ไม่เจียมตัว
จ่ายค่าเช่าบ้านโอนเงินให้แม่ก็หมดแล้ว